พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า รอดตัว เมื่อโดนอันอิงเฉิงตะโกนเรียกชื่อเต็มยศเช่นนี้อันหลิงอีจึงขอบตาแดงขึ้นมาทันที นางเป็นบุตรสาวที่หลี่ซื่อและอันอิงเฉิงเลี้ยงดูประคมประหงมมาตั้งแต่เด็กอันอิงเฉิงแทบไม่เคยดุนางเลยด้วยซ้ำยิ่งมิต้องกล่าวถึงท่าทางดุดันราวกับจักกินเลือดกินเนื้อเช่นนี้อันหลิงอีถึงขั้นหน้าซีดเผือดจนแทบหมดสติล้มพับลงเสียตรงนั้น ท่านพ่อลูกมิรู้ว่ามันเกิดอันใดขึ้นกันแน่ชายผู้นี้อยู่ๆก็มาปรากฏตัวในห้องของลูกท่านพ่อต้องเชื่อลูกนะเจ้าคะ ใบหน้าของนางขาวซีดขอบตาแดงก่ำมิรู้ว่าเป็นเพราะกำลังร้อนรนหรือกำลังโกรธแค้นอยู่กันแน่ ทว่าสิ่งที่อันอิงเฉิงสนใจในตอนนี้หาใช่การที่ชายร่างกำยำมาปรากฏตัวได้อย่างไรแต่เขาสนใจสิ่งที่ท่านหมอพูดมากกว่า ยังมิต้องพูดกันเรื่องชายผู้นี้หรอกอันอิงเฉิงจ้องอันหลิงอีด้วยแววตากรุ่นโกรธพร้อมใบหน้าที่ฉายแววโกรธออกมาจนน่ากลัวบอกข้ามาก่อนว่าเจ้าติดโรคนี้ได้อย่างไร อันอิงเฉิงถึงขั้นมิยอมเอ่ยชื่อโรคออกมาด้วยซ้ำแค่นึกว่าต้องพูดมันออกจากปากเขาก็รู้สึกว่ามันช่างสกปรกสิ้นดี กามโรคชั้นต่ำเช่นนั้นแม้แต่คนธรรมดายังอับอายเกินกว่าจักเอ่ยได้แต่อันหลิงอีเป็นถึงคุณหนูแห่งจวนโหวมรู้จักรักนวลสงวนตัวมั่วผู้ชายมิเลือกหน้าจนติดโรคนี้มา หากเรื่องนี้แพร่ออกไปจวนโหอันคงได้อับอายไปทั่วเมืองหลวงแน่นอน เมื่อเห็นอันอิงเฉิงถึงขั้นมิสืบสาวราวเรื่องกับผู้บุกรุกแต่มาถามหาคำตอบจากอันหลิงอีเพียงอย่างเดียวก็ทำให้ทั้งอันหลิงอีกับหลี่ซื่อตกตะลึงพร้อมทั้งเสียใจท่วมท้นภายในอก ท่านพ่อชายผู้นี้กล้าหมิ่นเกียรติลูกท่านมิให้คนจับตัวมันไปสอบสวนเลยหรือเจ้าคะ น้ำตาของอันหลิงอีไหลรินการยอมรับต่อหน้าผู้คนมากมายว่าชายผู้นี้ล่วงเกินนางสำหรับอันหลิงอีแล้วนับว่าเป็นการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีจนมิเหลือชิ้นดี ทว่าต่อให้ต้องอับอายขายหน้าอย่างไรนางก็มิยอมปล่อยคนที่ทำร้ายไปโดยเด็ดขาด อันอิงเฉิงเริ่มมีท่าทีหวั่นไหวขึ้นมาท่าทางอ่อนแอของอันหลิงอีชวนให้ผู้ที่พบเห็นรู้สึกสงสารอย่างเลี่ยงมิได้อีกทั้งนางเป็นถึงบุตรีที่เขารักและเลี้ยงดูมาอย่างทนุถนอมด้วย ขณะที่เขากำลังหวั่นไหวอันหลิงเกอร์ก็ยกมุมปากขึ้นแล้วเดินไปกุมมืออันหลิงอีเอาไว้น้องหญิงสามเจ้ามิต้องกลัวมิว่าเจ้าจักติดกามโรคมาได้อย่างไรหรือเรื่องนี้แพร่ออกไปแล้วกระทบต่อชื่อเสียงของจวนโหเราหรือไม่พวกเราก็จักช่วยคืนความเป็นธรรมให้เจ้าแน่นอน กล่าวจบนางก็หันกลับไปดวงตาดำขลับจ้องมองไปยังชายคนนั้นแล้วถามด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมบอกมาว่าเหตุใดเจ้าต้องบุกเข้ามาลวนลามน้องหญิงสามถึงในจวนแห่งนี้ ถุยข้าบอกแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ยั่วยวนข้าเองมิเช่นนั้นข้าจักหลบทหารยามของจวนโหพ้นได้อย่างไร ชายร่างกำยำตะโกนออกมาดวงตาที่จ้องอันหลิงอีช่างดูโหดเหี้ยมอำมหิตยิ่งนักใช่หรือไม่คุณหนูสามตอนที่เจ้านัดข้ามาหาที่จวนเจ้าสัญญาว่าจะแต่งงานกับข้าเพียงผู้เดียวเหตุใดผ่านไปแค่คืนเดียวเจ้าจึงกลับคำเช่นนี้ เขากล่าวออกมาอย่างมั่นอกมั่นใจต่อให้โดนสาวใช้และทหารยามหลายนายยืนล้อมเอาไว้ก็ไร้อาการกระวนกระวายตรงกันข้ามคือเขาก็ดอกแล้วมองทุกคนด้วยรอยยิ้มเย็นเยือกมีคำพูดว่าคนมารยาไร้ความจริงใจคนค้าประเวณีไร้คุณธรรมคุณหนูสามมิเสียทีที่เป็นคนค้าประเวณีจริงๆหุบปาก อันอิงเฉิงตะโกนออกมาเสียงดังใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ ต่อให้มิพอใจอันหลิงอีเช่นไรแต่อันอิงเฉิงก็ทนมิได้ที่จะเห็นอันหลิงอีถูกผู้ชายไร้หัวนอนปลายเท้าด่าว่าเป็นคนค้าประเวณี คำหยาบคายเช่นนี้มิเพียงด่าอันหลิงอีเท่านั้นทว่าเหมือนด่าจวนโหทั้งจวนไปด้วย ความโกรธของอันอิงเฉิงถูกปลุกขึ้นมาราวกับมีคนเอาน้ำมันราดบนกองไฟลุกโชนและไฟแห่งความโกรธก็แผดเผาสติของเขาจนสิ้น จับโจรชั่วผู้นี้เอาไว้ มิว่าอันหลิงอีเป็นคนนัดชายผู้นี้เข้ามาในจวนหรือมันแอบลักลอบเข้ามาเอง เรื่องที่มันทำลายความบริสุทธิ์ของอันหลิงอีก็คือเรื่องจริงที่มิมีผู้ใดลบล้างไปได้ แต่อันหลิงอีเป็นถึงคุณหนูจวนโหต่อให้เป็นเพียงบุตรของอนุพัญญาก็มิมีสิทธิ์มาเหยียดหยามนางได้ ท่าทางของเขาแสดงให้เห็นว่าโกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยงทันทีที่กล่าวจบสาวใช้รวมถึงทหารยามทั้งหมดก็รีบพุ่งเข้าไปจับชายคนนั้นทันที แต่ชายคนนั้นว่องไวมากทั้งที่มีร่างกายกำยำแต่สามารถหลบหลีกผู้คนมากมายได้อย่างรวดเร็ว ราวกับปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำเขาสามารถหลบหลีกคนที่พุ่งเข้าหาคนแล้วคนเล่าและมิมีใครสามารถจับตัวเขาได้ทำให้หลี่ซื่อที่เห็นเหตุการณ์เกิดความร้อนรนขึ้นมา พวกเจ้าโง่หรือไรเหตุใดใช้แค่มือเปล่าจับมัน ใบหน้าที่งดงามของนางบิดเบี้ยวเพราะความโกรธที่ปะทุขึ้นจนเหล่าสาวใช้กลัวจนตัวสั่นมิรู้ว่าควรทำอย่างไรดีทหารยามเมื่อได้ยินคำของนางก็ชักดาบที่เอวขึ้นมาแล้วฟันไปข้างหน้าอย่างสเปะสปะ ห้องนี้นับว่ามีขนาดมิเล็กแต่เมื่อมีคนเข้ามาพร้อมกันนับสิบคนจึงทำให้ดูคับแคบลงมิน้อย ทหารยามใช้ดาบฟาดฟันออกไปในขณะที่ทุกคนกำลังยืนเบียดกันอยู่ทำให้พวกอันอิงเฉิงถอยหลังทันทีหรือแม้แต่เหล่าสาวใช้ก็มายืนเบียดกันที่ด้านข้างแทน ทหารยามที่ถือดาบอยู่ในมือมิได้สังเกตว่าด้านหลังของพวกตนกำลังเบียดกันมากเพียงใดแต่ละคนจึงกวัดแกว่งดาบในมือไปมาเพื่อให้โดนร่างของชายผู้นั้น ขอแค่มิตายพวกเขาจักฟันตรงไหนก็ได้ทั้งนั้น แม้มีคนมากมายบุกเข้าหาชายร่างกำยำก็หาได้กลัวเขาก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียวก็สามารถเตะทหารยามที่อยู่ด้านหน้าสุดจนกระเด็นได้ทันที จากนั้นก็พุ่งตัวเข้าไปและเตะเข้าที่ทหารยามอีกนายพอดีแล้วชิงดาบของทหารยามนายนั้นเอาไว้ เพียงชั่วพริบตาหลายคนที่อยู่ในห้องถึงกับมองสิ่งที่เกิดขึ้นมิทันด้วยซ้ำไปพอได้สติก็เห็นดาบเล่มนั้นอยู่ในมือของเขาเสียแล้ว พร้อมใบหน้าที่เผยรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมราวกับคนกระหายเลือดอย่างไรอย่างนั้น ทหารยามมีหรือจักประมือกับคนเก่งกาจเช่นนี้ได้ เพียงเท่านี้มือไม้ของพวกเขาก็อ่อนลงทันทีดาบที่ถืออยู่ในมือสั่นระริกเท้าทั้งสองข้างก้าวถอยหลังโดยมิรู้ตัว ฆ่ามัน หลี่ซื่อตะโกนออกมาเสียงดังทำให้ทหารยามทั้งหมดหยุดเท้าที่กำลังก้าวถอยหลังและเปลี่ยนเป็นก้าวไปข้างหน้าด้วยความลังเล แม้หลี่ซื่อสั่งให้สังหารแต่เหล่าทหารยามก็ยังมิกล้าลงมือเดิมพวกเขาก็กลัวจักแย่อยู่แล้วตอนนี้ภายในสมองยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่แม้แต่ดาบที่โบกออกไปยังเชื่องช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ชายคนนั้นพอได้ดาบมาไว้ในมือก็เดินเข้าไปหาอันหลิงอีพร้อมดวงตามุ่งร้ายทันทีนางตัวดียั่วยวนข้าแล้วจักมาทิ้งกันเช่นนี้มันมิง่ายหรอก ดาบในมือของเขายกขึ้นคล้ายจักฟันลงไปยังร่างของอันหลิงอี อันหลิงอีหลับตาแน่นอย่างตกใจจากนั้นก็หันไปหาอันอิงเฉิงที่อยู่ด้านข้างท่านพ่อช่วยลูกด้วยท่านแม่ห้ามมันเร็วเข้า อันอิงเฉิงก็ถึงขั้นหน้าซีดเผือดทันทีเขาคิดมิถึงว่าทหารยามในโจรมาโกยเช่นนี้ยังจับคนคนเดียวเอาไว้มิได้แม้แต่ดาบยังโดนมันชิงไปอีกต่างหาก วางใจเถิดอย่างไรเจ้าก็เป็นผู้หญิงของข้าข้าจักไว้ชีวิตเจ้าแล้วกัน ทันทีที่ชายคนนั้นกล่าวจบก็มีแสงส่องประกายจากดาบสะท้อนตรงหน้าของทุกคน ขณะที่ได้ยินเสียงหัวเราะ ชายผู้นั้นก็ไปอยู่ที่หน้าประตูและเมื่อเขาโยนดาบทิ้งก็พบว่าร่างของชายผู้นั้นได้หายวับไปทันที
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ